ในแต่ละวันเราควรที่ต้องใช้พลังงานไปตรงไหนบ้าง ให้คุ้มค่าที่สุด และควรที่ต้องซื้อ stamina เพิ่มดีไหม สวัสดีครับผมมิสเตอร์ silver ในเกม Wuthering Waves UGPHONE บริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดณตอนนี้ เพียงแค่วันละ แปด บาทเท่านั้น เปิดบัญชีเกมได้หลายอัน run เกมได้อย่างอิสระในเวลาเดียวกัน บอทได้ทั้งวันไม่มีสายหลุดออนไลน์เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านในบ้านหรือที่ทำงาน หมดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดี ซี พี ยู ร้อน เพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น ถูกกว่าค่าไฟอีก รองรับทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS พี ซี และเว็บเบราว์เซอร์ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วใส่โค้ด Silver เพื่อรับเพชร และใช้เป็นส่วนลด สามสิบห้า บาทได้เลย การเล่นเกมก็จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเพื่อนๆ นี่แหละครับ UGPHONE หลังจากที่ขึ้น rank ห้า มา การบริหาร stamina ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมาก เพราะทุกการขยับก็เหมือนเราจะได้พัฒนาตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอัปเกรดเลเวลของตัวละครให้มีระดับสูงมากยิ่งขึ้น หรือการขยาย max level ของอาวุธ ยิ่งเป็นในส่วนของ skill ก็จะยิ่งสำคัญ และณตอนนี้เขามีคูณ สอง ที่วันหนึ่งเราจะมีสิทธิ์การเพิ่มรางวัล สาม ครั้ง โดยในกิจกรรมด่านที่ร่วมรายการ จะเป็น Simulation Challenge มีเป็นพวกด่านวัตถุดิบ อี พี ด่านวัตถุดิบในการอัปเกรดอาวุธ รวมถึงด่านที่เอาไว้ฟาร์มเงิน หรือ shell เครดิต โดยพื้นฐานแล้วการที่เราจะเลือกฟาร์มหนึ่งใน สาม ด่านนี้ ด่านฟาร์ม อี พี อาจจะค่อนข้างคุ้มค่าที่สุด เพราะถ้าเราจะอัปเกรดหลากหลายตัวละคร อี พี ก็จะไม่พอใช้ ต่อให้เราสำรวจ map ร้อยแล้วก็ตาม หรือจะแลกของจากร้านค้า เราอาจจะทำตัวละครขึ้นสู่เลเวล เจ็ดสิบ ได้สัก สี่ หรือ ห้า ตัว แต่หลังจากนั้นวัตถุดิบก็จะไม่เพียงพอ แต่ในส่วนของอาวุธถ้าเราไม่ได้อัพหลากหลาย อัพแค่ของใช้หลักๆ อาจจะเป็นดาบใหญ่ สื่อเวทเพิ่ม Energy ดาบฟื้น Energy หรือดาบคิและปืนฟื้น Energy วัตถุดิบก็น่าจะมีเหลือในการอัปเกรดเลเวลอยู่เพราะเราสามารถทำเลเวล เจ็ดสิบ ได้ประมาณ สาม อันด้วยกัน ฉะนั้นพลังงานคูณ สอง ฟาร์มขวด อี พี จะ work ที่สุดในช่วงแรกนะ และยิ่งเป็นโลกระดับสูงด้วยแล้วนะครับ เราก็มาลงกันดูว่า rank โลกระดับ ห้า คูณ สอง เราจะได้ อี พี ประมาณไหน ได้กี่ขวดกันนะ มาหวดกันเลยดีกว่านะครับ เอ้ยช่อ จบ monster แปดตัว เดี๋ยวผมขอฮิวก่อน เดี๋ยวตัวละครจะหล่นซะ จึงจึงจึง ใส่ ulti เข้าไป ปั๊บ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  โอเค แล้วเราก็เปิด ulti ฟันสับ เหลือตัวหนึ่ง ไปไหนแล้ว ตัวนี้ไม่หล่นเหรอเนี่ย เคลียร์เรียบร้อยนะครับ ในแต่ละรอบ กดใช้พลังงานเข้าไปปึ้ม นี่ก็คือของรางวัลที่เราได้รับนะครับ หลังจากใช้ไป สี่สิบ พลังงาน การลงด่านในช่วงคูณ สอง ก็จะทำให้เราได้รับ อี พี คูณ สอง ด้วย เป็น อี พี ของบัญชีหรือ union ฉะนั้นบอกเลยไม่ลงไม่ได้นะครับ ช่วงคูณ สอง อี พี แบบนี้โคตรดี รอบ สอง เราจะได้เท่าเดิมหรือเปล่า กดใช้พลังงานไปครับปึ้ม ได้เท่าเดิม โอเค ตอนนี้ผมเลเวล สี่สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เหมือนเดิมเท่าเดิมทุกรอบสำหรับคูณสอง และต้องบอกเลยนะครับ ถ้าไม่ช่วงคูณสอง การใช้พลังงานฟาร์มพวกขวด อี พี วัตถุดิบในการอัปเกรดอาวุธ และก็เงินเนี่ยจะค่อนข้างไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ ที่คุ้มค่าเลยก็คือ ให้เราไปฟาร์มที่อัปเกรดเลเวล skill ของตัวละคร เพราะจะเห็นผลมากกว่า หรือจะเป็นในส่วนของบอส challenge เราจะเอาวัตถุดิบที่เอามาใช้ขยาย max level ของตัวละคร พวกนี้ครับ ถ้าก่อนที่เราจะถึงเลเวล สี่สิบ หรืออยู่ในช่วงโลก สี่ การที่เราจะได้สีม่วง เราจะได้สีม่วงแน่นอนนะครับ สอง ชิ้น แต่ถ้าเราขึ้นมาโลก ห้า ปุ๊บ เขาก็จะสุ่ม drop ระหว่าง สอง ชิ้นถึง สาม ชิ้น ฉะนั้นเราสามารถใช้พลังงานตั้งแต่โลก สี่ ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างคุ้มค่าเช่นเดียวกัน การที่เราจะอัปเกรดตัวละครจากเลเวล หกสิบ ขึ้นสู่เลเวล เจ็ดสิบ วัตถุดิบที่ต้องใช้จะอยู่ที่ เก้า ชิ้นด้วยกันของแต่ละธาตุจะใช้เหมือนกัน แตกต่างเลยก็คือชนิดบอสที่เราต้องไปตี ยิ่งถ้าเราเล่นหลายตัว เราก็ควรที่ต้องไปฟาร์มไว้อย่างยิ่ง เพราะโดยพื้นฐานตัวละครที่เราต้องปั้นอยู่แล้ว ถ้าเราจะตาม meta นะครับ ก็จะมีคาซาโลตัวละครนี้เลยสายฟ้า วัตถุดิบที่ต้องใช้จะเป็นบอส Thunder หรือก็คือบอสของตัวนี้จะอยู่ที่ด้านบน เราก็ฟาร์มติดไว้นะครับ หาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ส่วนถ้าเป็นบอสธาตุไฟ เราก็ต้องใช้เป็น Inferno Rider จะเป็นบอสตัวนี้ และถ้าเป็นในส่วนของเวอรีนาจะเป็นบอสยุงแสง บอสตัวนี้ที่จะอยู่ด้านล่าง และตัวใหม่อย่างยินหลินก็จะเป็นบอสหุ่นที่เราต้องไปปลดเนื้อเรื่องมาก่อน แล้วต้องเล่นแบบคนเดียวถึงจะเจอเขานะครับ ถ้าเราผ่านเนื้อเรื่องไปเรียบร้อยแล้ว โดดลงเข้าบ่อบอสก็จะเกิดแบบนี้นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเอาไว้ฟาร์มวัตถุดิบในการขยาย max level ของยินหลิน ชิง skill เข้าไป หลบก่อนหวดเข้าไป ยังไงสิ เปิดท่าไม้ตายหน่อยละกัน กายล่าง สับหน้าสับหลัง ยัง ไม่หล่นเหรอเนี่ย เรียบร้อยไปซะ กดเข้าไป แล้วก็จับเสียงสะท้อนแล้วมากดเคลียร์ได้เลย ลองดูซิว่าเราจะได้กี่เศษในรอบนี้ โอ้ ดวงดีได้มาตั้ง สาม ชิ้น อย่างที่เกิดว่าเขาสุ่มตั้งแต่ สองถึงสาม ชิ้น ฉะนั้นในช่วงที่ใช้พลังงานคุ้มค่า ต่อให้อยู่ที่ rank โลกเลเวล สี่ ก็บริหารจัดการพลังงานด้วยการฟาร์ม max level ได้ และที่เราต้องฟาร์มอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น weekly challenge หรือก็คือบอสรายสัปดาห์ แต่เราต้องเลือกฟาร์มให้ดีนะครับว่าเราจะฟาร์มตัวไหน อันนี้ต้องดูที่ตัวละครของเรา เพราะว่าแต่ละตัวเราจะได้รับวัตถุดิบในการอัปเกรดเลเวล passive skill ของตัวละครไม่เหมือนกัน ถ้าผมจะอัพชิเซีย ผมก็ต้องไปฟาร์มเต่าเพื่อให้ได้ระฆังมา หรือถ้าผมเล่นตัวเอกธาตุมืด ผมก็ต้องไปฟาร์มบอสดีมเลสเพื่อให้ได้ขนนกมา แต่ส่วนมากอะเต่าจะค่อนข้างได้ใช้ เพราะจะมีหลากหลายตัวที่ใช้ระฆังในการอัปเกรดนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับทีมของเราด้วยนะ ส่วนถ้าถามว่าด่านฟาร์มเอ็กโคไม่คุ้มหรอ ต้องบอกเลยนะครับว่า อี พี ที่เราได้รับเนี่ยมันค่อนข้างน้อย อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าเราสามารถเลือกฟาร์มเซตของ Echo ได้ แต่เวลานั้นถ้าเราไปตี monster ตาม map เราก็ drop อยู่ดีนะครับ ด้วยการที่ว่าเขาใช้พลังงานเยอะและ อี พี ที่เราได้รับเนี่ยมันได้รับน้อยมากๆ ฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นส่วนสุดท้ายที่แนะนำให้มาใช้นะครับในการใช้ stamina เราต้องไปปลดเลเวลของตัวละครให้ครบก่อน เดี๋ยวผมมาต่อสู้ให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานดูว่าเราจะได้ อี พี กี่ขวด อัพดีไหมฟาร์มคุ้มค่าแค่ไหนหวดเข้าไปครับ โอ้โห เรียกว่าโดนทุบเอาเป็นเอาตาย ทิ้ง เอา ulti ไปกิน ปั้ม แล้วก็หล่นไปซะ ยังไม่หล่นเหรอ ปาดอีกสักทีหนึ่ง มีเว็บตัดมา ปาด แทงดาบ แล้วก็ ultimate skill เหลือแค่ตัวเดียวแล้ว ชิง เรียบร้อยครับ complete มาดูกันดีกว่า กับ หกสิบ พลังงานที่เราเสีย นี่เลยก็คือของที่เราได้รับ ต่อให้เป็น rank โลกระดับ ห้า ขวดสีทองอ่ะ เราจะได้อยู่ที่ สอง ขวดแบบแน่นอน ส่วนสีม่วงเราจะได้อยู่ที่ ห้า ขวด แต่ถ้าเป็นโลก rank สี่ ขวดสีทองสุ่มระหว่าง หนึ่งถึงสอง บางทีเราอาจจะได้ สอง และสีม่วงสุ่มระหว่าง เจ็ดถึงแปด ฉะนั้นบางทีโลก ห้า เกลือกว่าโลก สี่ อีกนะ ส่วนอย่างที่เกิน Echo พวกนี้เราสามารถฟาร์มได้อยู่แล้วนะครับ ยิ่งการที่เราจะหาเซตออฟให้ตรงเนี่ยยิ่งยากขึ้นไปอีก สอง ขวดสีทองกับห้าขวดสีม่วง เราอัปเกรดเลเวลได้ขนาดไหนก็จะอัปเกรดได้แค่ไม่ถึงสองเลเวลนะครับจาก ยี่สิบ ไป ยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นกับ หกสิบ stamina ที่เราเสีย ส่วนตัวมองว่าไม่คุ้ม เก็บไว้รอฟาร์มตอนหลังๆดีกว่า ฉะนั้นในช่วงคูณสองแบบนี้ฟาร์มขวดอัปเกรดเลเวล อี พี ถ้ารอบหมดแล้วก็ไปฟาร์มพวกบอสเพื่ออัปเกรดขีดความสามารถของตัวละครในการดันเลเวลให้มากขึ้น แล้วก็ไปฟาร์มที่อัปเกรดเลเวลของ skill ตัวละครและ dungeon รายสัปดาห์ ส่วน stamina เราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ก็อาจจะซื้อติดไว้สักสองรอบ เพราะรอบหนึ่งกับรอบสองจะใช้แค่รอบละ หกสิบ เพชร เพื่อในกรณีที่เราอยากจะเร่งเลเวล ในสองครั้งนี้จะใช้เพชรน้อยที่สุดที่เหลือไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วกันนะครับว่าเราต้องการหรือเปล่า แต่ส่วนตัวมองว่าไม่ต้องซื้อ stamina ยังไงเราก็สามารถอัปเกรดตัวละคร rank ห้าได้ไม่ยาก แค่ไปเก็บสำรวจ map ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใน map อื่นๆ หลากหลาย map ส่วน map นี้ผมยังหาไม่เจอนะฮะ อีกกล่องหรือสองกล่องนี่แหละ ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ดีกว่านะครับในการบริหาร stamina หวังว่าจะมีประโยชน์และเป็นแนวทางให้เพื่อนๆกันได้สักเล็กน้อย ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ